ทำคลิปเอาไว้แม่เพ็ญน้อยใจมากเลยค่ะ น้อยใจมาก พอคนน้อยใจแล้วมันจะออกหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 <laughs> สวัสดีก็ต้องดูพวงมาลัยด้วยค่ะเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ต้องขับรถช้าๆ ขนาดขับรถช้าๆเนี่ยรถยังไหลเองเลยค่ะ <laughs> แม่เพ็ญอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่องหนึ่งนะคะ คือแม่เพ็ญค้างคลิปเอาไว้ ยังไม่ได้ปล่อยเลยค่ะ ว่าจะปล่อยก็ยังไม่ได้ปล่อย เพราะว่ายังไม่มีโอกาส เพ็ญทำคลิปเอาไว้แม่เพ็ญน้อยใจมากเลยค่ะ น้อยใจมาก พอคนน้อยใจแล้วมันจะออกหมดเลย พอออกไปแล้วก็สงสารคุณลุง แต่ก็อยากจะปล่อยคลิปนั้นออกไป เป็นการแบ่งปันสถานการณ์เท่านั้นเองค่ะ บางครั้งมันก็น้อยใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าความรู้สึกเราก็มีอ่ะ มันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยยังพอทนได้ แต่มันท้อนี่สิคะเพื่อนๆทุกคน เวลามันท้อแล้วมันไม่อยากจะได้อะไรเลย มันอยากจะไปอย่างเดียว แม่เพ็ญก็เลยทำคลิปเอาไว้คลิปหนึ่ง ทำไว้แล้วว่าจะส่งก็ยังไม่ได้ส่ง เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ลูกสาวมาหาค่ะ ช่วงคริสต์มาส เป็นช่วงก่อนหิมะจะลงมานะคะ หิมะมาเนี่ย 3 วัน 4 วันแล้วเนี่ย <laughs> วันที่ 4 หิมะตก ตกทั้งวันทั้งคืน เมื่อวานนี้ก็ตกหนักค่ะ วันนี้ดูฟ้าใสนะคะ ฟ้าใสมากเลย ดูท้องฟ้าสีแดงสวยงามมาก คลิปที่ตัดต่อไว้แล้วค่ะ แต่อย่าว่าแม่เพ็ญนะ แม่เพ็ญขออนุญาตนะคะ รู้สึกว่าจะมีสองคลิปมันติดต่อกัน คือมันเป็นช่วง 2 วันติดต่อกัน แม่เพ็ญน้อยใจ ทีนี้ก็ปล่อยออกหมดเลย <laughs> โห สงสาร สงสารอยู่ แต่ก็อยากจะปล่อยให้เพื่อนๆได้ฟังสถานการณ์ว่าเวลาคนมันท้อ เวลาคนมันน้อยใจมันเป็นยังไง <laughs> ขายคุณลุงหมดเลย <laughs> สงสารแก รักแกไม่ไปไหนแล้วค่ะ แม่เพ็ญบอกคลิปนี้เลยว่าไม่ไปไหน แต่เวลามันเป็นอ่ะ มันจะไปอย่างเดียว แม่เพ็ญบ่นออกมาบ่นออกมาปล่อย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญมาบอกก่อน ที่เป็นคลิปย้อนหลังนั้น เพราะว่าออกกับลูกสาวให้มันติดต่อกัน มันจะได้ต่อเนื่องกันนะคะ ไม่งั้นมันไม่ต่อเนื่องกัน ก็เลยมาบอกล่วงหน้าก่อนจะได้ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> คือคอมเมนต์ได้ติชมกันได้ แต่ว่าแม่เพ็ญก็ไม่อยากให้ เพื่อนๆน่ะ คอมเมนต์ในทางไม่ดี ที่พูดอย่างนี้เพราะว่ากลัวติดกรรม กลัวเพื่อนๆติดกรรมไปด้วย เพราะว่า บางคนน่ะเขาคอมเมนต์ไม่ดี อันนั้นก็เรื่องของเขานะคะ แต่เพื่อนๆที่รู้แล้วฟังคลิปนี้แล้ว รู้แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์ในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แล้วส่วนมากเพื่อนๆที่ติดตามแม่เพ็ญน่ะ ก็จะคอมเมนต์ดีทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มารับอาหารตอนเช้า จะให้เพื่อนๆอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ มารับอาหารที่บ้านแม่ครัวค่ะ นั่งอยู่ข้างในอยู่เลย เห็นนั่งอยู่ข้างในอยู่เลย ตอนนี้ก็มารับอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ครัวเขาอยู่ที่นี่นั่งรถ จากที่บ้านแม่เพ็ญมาหาแม่ครัวก็ใช้เวลาประมาณ3-4 นาทีค่ะ เขาอยู่บนเขาอยู่อพาร์ตเมนต์บนเขา แม่เพ็ญอยากจะมาถ่ายทิวทัศน์ให้เพื่อนๆได้ชมจังเลยเดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องนะคะทิวทัศน์สวยมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆได้ชมทิวทัศน์ไปด้วยนะคะ แล้วก็คุยกับแม่เพ็ญไปด้วย นี่ค่ะทิวทัศน์สวยงามมากเลย ยามเช้า เอาเงารถเยอะมากเลย <laughs> ขับถนนขับช้าๆนะคะ เนี่ยทิวทัศน์สวยตอนเช้าทิวทัศน์สวยเพราะว่า บ้านแม่ครัวเขาอยู่สูงค่ะ เราก็ต้องขับรถขึ้นมารับบนนี้ แต่บางครั้งนี่ไม่อยากจะขึ้น แต่ก็ต้องขึ้น เพราะว่า ถนนมันไม่น่าขึ้นมันลื่นมันน่ากลัวค่ะ เพราะว่าทางมันชัน ขาลงนี่ขับช้าๆเพราะว่ามันจะไหลได้ค่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ตอนเช้านะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเพื่อนอยู่บนนี้ สวยมากเลย ถ้าเกิดไม่เป็นอยู่สูงๆอย่างเขานะคะสงสัยจะต้อง ถ่ายภาพ มาฝากเพื่อนๆทุกเช้าเลย นี่แม่เพ็ญก็จะมาเล่าต่อนะคะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆชมสถานการณ์ไปด้วยค่ะเอ้ยชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ <laughs> ตอนนี้หิมะก็ยังเยอะอยู่ โอ้เมื่อวานนี้นะคะมันเป็นเหนื่อยมากเลยเหนื่อยเหนื่อยและท้อเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย คือพาคุณลุงไปโรงพยาบาลแล้วมันเหนื่อยแล้วก็วิ่งหาอุปกรณ์การใช้นั่นนี่ แล้วก็วิ่งไปหานั่นหาเนี่ยค่ะ แล้วมันอยู่ห่างกันแล้วถนนก็ขับยาก คือไม่ท้อแต่น้อยใจอย่างเดียวคือบางครั้งแม่เพ็ญก็ต้องการคำขอบคุณคำขอบคุณมันเป็นการมองเห็น <laughs> คือมันเป็นการมองเห็นนะคะ คืออย่างน้อยแกก็มองเห็นความดีที่เราทำอะไรเงี้ย ดูรถเขาไถนะคะเพื่อนๆทุกคนนี่ นี่รถเขาไถ เขาแอบให้เราไปก่อน เขาไถหิมะออก เขาขนหิมะออกอยู่ค่ะ เพราะว่าหิมะยังเยอะ เยอะอยู่เลย วันนี้มันไม่ตก แต่ว่าคนยังตักหิมะอยู่ ตักหิมะหลายวันเลยค่ะ กว่าจะมาหมด นี่ก็ตักอยู่เนี่ย เพื่อนบ้านตักอยู่ โอเคนะคะ แม่เพ็ญกลัวว่าเพื่อนๆจะว่า แล้วก็จะคอมเมนต์ไม่ดีก็เลยมาบอกล่วงหน้าก่อน <laughs> สวยไหมคะเพื่อนๆทุกคน แม่เพ็ญก็อาการไม่ดีเท่าไหร่ละค่ะ แต่ก็สู้ ไหล่นี่ปวดมากเลย ปวด มันปวด มันแสบนะคะ มันปวดเส้น มันแสบเส้นอ่ะ มันทั้งปวด มันทั้งแสบ แต่ก็พยายามออกกำลังกายให้มันยืด ออกนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ปวด ปวดค่ะ แต่ก็ต้องทำ ดูสิคะ ดู แม่เพ็ญให้ดู หันกล้องให้ดูค่ะ โอ้ย สวย สวยงามมากเลย และตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ตะวันก็เริ่มจะหายแล้ว โอ้โห สวย สวยมากเลย เนี่ยมาแล้วตะวัน พอมามุมนี้ตะวันก็โผล่เลยค่ะ แม่เพ็ญก็จะหันกล้องตามนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแสง ดูตะวัน อันนี้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปด้วย ทางไปวัดค่ะ สวยงามมากเลย ความจริงดูในสายตานะคะ จะสวย สวยกว่า สวยมากเลย สวยกว่าในกล้องนะคะ เพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะ หน้าหนาวก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็มีแต่หิมะเนาะ เห็นเพื่อนๆบางคนติดตามมาคอมเมนต์ชมให้กำลังใจตลอดเลย แม่เพ็ญก็ขอบคุณบุญนะคะ ที่เจอกัลยาณมิตร เจอเพื่อนที่ดี บางทีแม่เพ็ญก็ทำอะไรไม่ถูกใจใครไปบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วย ว่าคนเราทุกคนก็ อยากจะคิดดีพูดดีทำดีกันทั้งนั้น แต่บางครั้งสถานการณ์มันบังคับและทำให้เราลืมตัวบ้าง ลืมความคิดบ้าง ลืมสถานการณ์บ้าง บางครั้งมันบีบบังคับเราอะค่ะ เพนก็คงจะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าแม่เพนก็มาบอกเฉยๆค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มาบอกว่า อย่าว่ากันนะแม่เพนจะบ่นสักหน่อย จะปลดปล่อยสักหน่อย บางครั้งมันก็หนักอก ต้องยกภูเขาออกจากอกซะบ้าง เป็นการปลดปล่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะรถมา ตอนนี้กำลังจะออกจากวัดค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ ขากลับค่ะ <laughs> หิมะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้หิมะไม่ตก แดดจ้าเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แดดออก ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ได้ไปเจอหลวงพ่อค่ะ <laughs> ได้ไปเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อมาจากสาขาอีกสาขาหนึ่ง ก็เป็นสาขาพุทธธรรมเหมือนกัน แต่ว่าสาขาอื่นท่านมาช่วยงานก็เลยดีใจมากเลยที่ได้มาเจอท่าน ท่านให้ธรรมะดีมากเลยค่ะ แม่เพนมองฝั่งนี้เพราะว่ารถเยอะค่ะ ตอนนี้กำลังจะออกอยู่ที่วงเวียนค่ะ อยู่ที่วงเวียนกำลังจะเข้าวงเวียนรถเยอะเหลือเกิน บางทีเนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าวงเวียนได้ โอเค ได้จังหวะเลยค่ะ ทีนี้เราก็คุยกันได้แล้วค่ะ <laughs> นึกถึงค่ะเพื่อน FC บางท่านก็ติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่เพนแม่เพนขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะแม่เพนไม่ใช้คำว่ามีเวลาอะไรเงี้ยแม่เพนใช้คำว่าเขาสละเวลามาสนับสนุนมาให้กำลังใจแม่เพนค่ะแม่เพนก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวยกมือไหว้ขอขอบคุณมากค่ะเพราะว่าถนนลื่นนะคะแม่เพนก็มองข้างหน้าไปแม่เพนก็ไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะถ่ายทำสถานการณ์คุณลุงกับแม่เพนเท่าไหร่ เวลาทำงานให้แกปฏิบัติบำบัดแกค่ะ คือมัวแต่จะตั้งกล้องแล้วมันไม่ทันนะคะโอ้งานเยอะวิ่งหน้าวิ่งหลัง ก็เยอะเป็นบางครั้ง บางครั้งก็อยู่สบายๆก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าวันไหน แต่ช่วงนี้น่ะ งานมันเยอะเช้ามาก็ต้องหาข้าวหาปลาอาบน้ำอาบท่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ แล้วก็เวลาจะมาวัดเหมือนกัน แกก็เรียกเพ็ญเพ็ญ ถ้าไม่เรียกแกก็โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์จากห้องนอนถึงครัว เพราะว่าท้องแกไม่ค่อยจะดี ถ้าแกเรียกเนี่ยแม่เพ็ญก็จะต้องรีบเลย เพราะว่าท้องแกไม่มั่นเหมือนแม่เพ็ญค่ะ วิ่งแทบไม่ทันอะไรเงี้ย แกจะเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน บางทีแกปวดฉี่มากๆ แกบอกว่า เธอต้องถอดให้ฉันนะ ไม่งั้นฉันฉี่ใส่กางเกง <laughs> อยู่กับแกก็มีความสุขดีค่ะ ปฏิบัติบำบัดแกไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าแกใจดี แต่ถ้าแกหงุดหงิดมา แล้วก็มาแสดงอาการหงุดหงิดหรือมาต่อว่าในช่วงที่แม่เพ็ญกำลังเหนื่อย อย่างเงี้ยมันจะเป็นไปใหญ่ค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญก็หงุดหงิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็เหนื่อยด้วย แล้วแกก็หงุดหงิดแล้วก็เหนื่อยใจด้วย ในสถานการณ์อย่างนี้แล้วแกก็เนาะต่างคนก็ต่างปะทะกันอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นไปตามนั้นเลยค่ะ แม่เพ็ญก็จะมาขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามชมและให้กำลังใจ ยังไงก็ให้กำลังใจแม่เพ็ญกับคุณลุงไปเรื่อยๆนะคะ หากมีเวลา หากเรายังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบุญนะคะ หมดบุญต่อกันเมื่อไหร่เราก็ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกัน ว่าแม่เพ็ญจะทำดีเท่าที่จะทำได้ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ แล้วผิดพลาดไปไงก็ขอโทษขออภัย บางครั้งมันก็มีการปลดปล่อยออกไปบ้าง ก็อย่าถืออย่าว่ากันเลยเนาะ เออ นั่นแหละ ไปฟังพระมา พระก็บอกว่าอย่าให้หมดบุญนะ <laughs> ท่านเทศน์ให้ฟัง เทศน์หลายอย่างค่ะ แต่จำคำนี้มาพูดตอนนี้ อย่าให้หมดบุญนะ ท่านก็ถามว่ายังนั่งอยู่หรือเปล่า นั่งสมาธิอยู่หรือเปล่า แม่เพ็ญทำค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนเมื่อก่อน ตอนที่อยู่คนเดียวอ่ะ ทำทุกวัน วันไหนไม่ได้ทำอ่ะ มันเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนกับว่าวันหนึ่งมันว่างเปล่า มันหายไปเฉยๆ แต่เดี๋ยวนี้มันแทบจะเคยตัว นี่แหละค่ะ หลายครั้งเรื่อง YouTube เนี่ยค่ะ แต่ก็ตัดไม่ได้ เพราะว่าก็มี FC บางท่านก็คอยติดตามให้กำลังใจแม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญก็ได้กำลังที่จะทำให้เราสามารถทำ YouTube ต่อไปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญมาจากวัด ก็มีเพื่อนมาเยี่ยมนิดหน่อยค่ะ เข้ามาเยี่ยมคุณลุง คุณลุงยังอยู่บ้านอยู่ เปิดทีวีไปด้วย ทำงานไปด้วย แม่เพ็ญก็มานั่งอยู่พักหนึ่งอะค่ะ ทำนั่นทำนี่เวลาไปไวมากเลยวันต่อวัน เสร็จแล้วแม่เพ็ญก็มานั่งไหว้พระสวดมนต์ อย่างนี้ก็คือ ทำอยู่แต่ไม่ได้ทำทุกวันค่ะ เพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะมองว่าแม่เพ็ญทำทุกวันเดี๋ยวจะหาว่าหลอก <laughs> ไม่ได้หลอกไม่ได้ทำทุกวันค่ะ สมัยก่อนทำทุกวันแต่นี้ไม่ได้ทำทุกวันแต่แม่เพ็ญจะมาบอกว่าแม่เพ็ญจะลงคลิปย้อนหลังนะคะ แล้วก็ อย่าคอมเมนต์ว่าคุณลุงอย่าคอมเมนต์ว่าแม่เพ็ญนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญจะแบ่งปันสถานการณ์เท่านั้นเองค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญทำเรียบร้อยแล้วก็อยากจะเป็นการแบ่งปัน ช่วงที่แม่เพ็ญกำลัง เครียดหงุดหงิดเหนื่อยและโมโหด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ บวกกับแกเลยค่ะเพราะว่าแกก็หงุดหงิดที่ทำอะไรไม่ได้ งานแกก็ยังทำเหมือนเดิม ทำที่บ้าน ออฟฟิศที่บ้านนะคะงานแม่เพ็ญก็เพิ่ม แล้วแกก็ เรียกแต่แม่เพ็ญเนาะเพราะว่าแกทำไม่ได้ แกก็อาจจะหงุดหงิด เพราะว่าแกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แกอาจจะเบื่อหน่าย กับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ แม่เพ็ญก็เลยจะปล่อยคลิปนั้นเลยค่ะ เป็นคลิปย้อนหลังในช่วง หิมะ กำลังจะตกหรือว่าก่อนจะตกเนี่ยค่ะ แต่ถ้าคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีๆนะคะเพราะว่า แม่เพ็ญจะออกคลิปให้เพื่อนๆได้ชมสถานการณ์ตอนนั้นเฉยๆก็ขออนุญาตนะคะผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยคือแม่เพ็ญจะปล่อยไป2คลิป ขอบคุณมากค่ะที่เข้าใจแม่เพ็ญนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ได้เจอกันในคลิปหน้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ